สัมพันธ์จังหวัดสุพรรณบุรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภาคเอกชนและขอชื่นชมในการที่ได้มีการจัดกีฬาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้จากการ เสริมสร้างให้เยาวชนชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างสันตินั่นเองนะครับ
ปตท.สผ.โครงการสุพรรณบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้เด็ก
ไปแล้วค่ะไฟอันโชติช่วงชัชวาลนะคะของนักกีฬาวิ่งควบ อีกสักครู่นะคะอีกสักครู่ นักกีฬาแต่ละโรงเรียน
ดูแล้วสีเขียวนำโอ้สีเขียวสีเขียวสีเขียวโอ้ดำแดง โอ้ยสี่คนหลังตามไม่ติดรองเท้าหลุดถอยกลับ ดูบานจะที่ออกไปแล้วครับสีเขียวนำสีเขียวนำโด่งตามด้วยสีเหลืองสีน้ำเงินสีส้มสีเขียวนำโด่งโอ้โหอันนี้ดูแล้วนะอนาคตทีมชาติเข้าที่หนึ่งไปแล้วเป็นสีเขียวครับ กรรมการอยู่ในเวลานะครับเช็คที่หนึ่งที่สองไว้อัพ ขณะนี้ปฐมอนุบาลชุดที่ออกไปแล้วครับพี่ออกไปแล้วสีเหลืองนำนั่นสีเหลืองนำโด่งนำโด่ง40 เมตรนะครับปฐมไปออกมาแล้วนะครับสีเหลืองสีแดงแซงสีแดงแซง แต่ไม่รู้ว่าโรงเรียนอะไรครับ